หนึ่งที่นะครับที่สำคัญเลยและเป็นไฮไลท์ประจำปีทุกๆปีที่มีประเพณีสงกรานต์มาอย่างยาวนานแล้วก็คือที่ถนนข้าวสารนะครับโด่งดังไปทั่วโลกที่นี่เนี่ยบรรยากาศเป็นอย่างไรเช่นเดียวกันครับผู้สื่อข่าวในทีวีของเรานะครับคุณเบญจลักษณ์เจริญศักดิ์รอรายงานอยู่แล้วนะครับเชิญครับคุณเบญจลักษณ์ครับ
ค่ะคุณประวันคะสำหรับบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารขณะนี้นะคะ เริ่มคึกคักแล้ว ท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะทยอยเดินทางมาเล่นน้ำกันแล้วค่ะ แม้อุณหภูมิของอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนนะคะ ขณะเดียวกันค่ะจะสังเกตได้ว่าประชาชนเริ่มนิยมใส่เสื้อผ้าลายดอก สีสันสดใสค่ะขานรับนโยบายสงกรานต์วิถีไทยค่ะ บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารเริ่มคึกคัก ประชาชนและนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเดินทางมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารกันแล้ว แม้อุณหภูมิของอากาศที่ค่อนข้างร้อนจัด โดยเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาสมาคมผู้ประกอบการถนนข้าวสาร ได้นำขบวนพระพุทธรูปเข้ามาให้นักท่องเที่ยวได้สรงน้ำสักการะ รวมถึงขบวนนางสงกรานต์ให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมด้วยค่ะ สำหรับการจัดงานสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารถือเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะคะ ที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้ให้ความนิยมเป็นประจำทุกปี ขณะเดียวกันค่ะสิ่งที่สังเกตได้อีกอย่างหนึ่ง คือนักท่องเที่ยวนิยมใส่เสื้อผ้าลายดอกสีสันสดใส ซึ่งแสดงให้เห็นว่าขานรับนโยบายสงกรานต์วิถีไทยค่ะ สำหรับถนนข้าวสารมีกำหนดการจัดงานในวันที่ สิบสาม เมษายน คือในวันนี้นะคะ และวันที่ สิบสี่ เมษายน ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่งหากคุณผู้ชมที่ยังไม่มีที่เล่นน้ำที่ไหนนะคะ ก็ขอเชิญมาที่ถนนข้าวสารได้ ได้ประชาชนที่เลือกมาเล่นน้ำที่ถนนข้าวสารนะคะ เปิดเผยกับทีมข่าวว่า ที่นี่เป็นสถานที่จัดงานยอดฮิต จึงเลือกมาเล่นน้ำที่นี่ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ นี่คะเป็นไงบ้างคะสงกรานต์ที่ข้าวสาร
โอ้สนุกมากเลยสบายมากเลยปีนี้สบายมากเลยคนเยอะด้วย
ค่ะ
<laughs> สนุกมากเลย
แล้วค่ะ แล้วปีก่อนๆล่ะคะ มามาเล่นที่ที่นี่ด้วยไหม
มาครับมา ปีก่อนคนเยอะครับ
ค่ะ
ทุกปีเลยครับ สบายมากเลย ครับ
เอ่อปีนี้ค่อนข้างมีข้อจำกัดหลายเรื่องในการจัดงานนะคะพี่มันมันหมดแบบหมดความสนุก
ยังยังไม่ทราบเลยผมยังไม่ทราบเลย
ค่ะ
ครับ
พี่คะทำไมถึงเลือกมาเล่นสงกรานต์ที่ข้าวสาร
อ๋อพอดีว่าเอ่อเรายังไม่เคยมากันเลยนะครับที่ที่ถนนข้าวสารเนี่ยเห็นว่าคนเอ่อมาจากต่างที่ต่างหลายที่มากเลยเห็นว่าน่าสนุกอะครับ วันนี้ก็เรามีเอ่อเครื่องเครื่องเล่นของเราคิดเองนะครับ คิดเองคิดเอง อันนี้ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อนะครับ
ค่ะ แล้วมั่นใจในเอ่อเขาเรียกว่าความปลอดภัยการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
ก็ดูดูแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อยู่หลายหลายหลายฝ่ายด้วยกันนะครับ ที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับเอ่อประชาชนที่มาท่องเที่ยวในในส่วนนี้นะฮะคิดว่าความปลอดภัยมีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ค่ะคุณประวันคะคาดว่าในช่วงเวลาบ่ายนะคะ ประชาชนจะเริ่มเดินทางมามากขึ้นนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่ถนนข้าวสารช่วงนี้กลับไปยังสถานีค่ะ
ครับขอบคุณคุณเบญจลักษณ์นะครับรายงานสดมาจากถนนข้าวสารนะครับนี่แค่เพียงแค่เที่ยงกว่าๆเท่านั้นเองนะครับบรรยากาศก็เริ่มคึกคักแล้วตั้งแต่ช่วงบ่ายช่วงเย็นหลังจากนี้ไปน่าจะมีคนเข้ามาคึกคักมากยิ่งขึ้นนะครับแต่เล่นกันสองวันนะครับจนถึงสามทุ่มอย่างที่บอกว่าปีนี้ต้องช่วยกันประหยัดน้ำมากกว่าทุกๆปีเนื่องจากว่าเราเจอภัยแล้งหนัก